สวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่บูธ Kawasaki นะครับในงาน Motorshow สองพันยี่สิบสอง นะครับ ซึ่ง Kawasaki ปีนี้มีอะไรมาโชว์บ้าง มีโซนอะไรบ้างครับ ผมจะพาไปชมครับผม
บริษัท Kawasaki มอเตอร์เอ็นเตอร์ไพรส์ประเทศไทยจำกัด เข้าร่วมงาน Motorshow สองพันยี่สิบสอง โดยในปีนี้ไฮไลท์ของ Kawasaki ก็จะเป็นรถสปอร์ตจากตระกูลนินจา ที่มีลายกราฟิกใหม่ นั่นก็คือ แซด เอ็กซ์ สิบ อาร์ ที่มีดีกรีแชมป์เวิลด์ซูเปอร์ไบค์ถึง หก สมัย และแชมป์ประเทศไทยถึง ห้า สมัยติดต่อกัน ตามมาด้วย Ninja แซด เอ็กซ์ ยี่สิบห้า อาร์ รถสปอร์ตเครื่องยนต์ สี่ สูบ สองร้อยห้าสิบ ซีซี หนึ่งเดียวในคลาส และ Ninja แซด เอ็กซ์ หก อาร์ ซูเปอร์สปอร์ตทรงพลัง ถัดมาก็จะเป็น Kawasaki Z เก้าร้อย RS และ Z หกห้าศูนย์ RS Retro Sport Z เก้าร้อย RS มากับสีใหม่สีเขียว มีลายกราฟิกเหลืองคาดยาว Z หกร้อยห้าสิบ อาร์ ความคลาสสิกขนาดกลางกับเครื่องยนต์ สอง สูบ เน้นความสนุกในอัตราเร่ง ความคล่องตัวและความขี่สบาย นอกจากนี้ก็จะมี เค แอล อาร์ หกห้าศูนย์ รถ Adventure Touring หรือ Dual Purpose ที่ตอบโจทย์นักเดินทางไกล กับจุดเด่นเรื่องดูแลรักษาที่ง่ายดายนะครับ Kawasaki ขนรถทุกรุ่นทุก segment มาให้สัมผัสกันที่บูธ Kawasaki ในงาน Motor Show สองพันยี่สิบสอง ที่ Impact เมืองทองธานี วันนี้ถึงวันที่ สาม เมษายนนี้นะครับ มาจองมาคล่อมกันได้ทุกรุ่นครับผม